สวัสดีทุกคน และนี่คือ challenge ทำอาหาร หนูน้อยจะวาดรูป ส่วนพี่ชายคุณย่าและเวนส์เดย์จะทำสิ่งที่เธอขอในเวลาที่จำกัด หนูน้อยจะลองชิมอาหารทีละจานและก็เลือกผู้ชนะ จานไหนเธอชอบมากที่สุดก็จะชนะไปเลย ขอให้ทุกคนโชคดี เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว วันนี้หนูมี challenge ครั้งใหม่ให้ทุกคน พวกเขายังไม่รู้ตัวนะ ระวังตัวหนูกำลังไปแล้ว โอ้ช่างเป็นวันที่วิเศษจริงๆ โอ้บู ไปกันเถอะคุณย่า challenge รออยู่ รูปนี้เอียงๆนะ ต้องจัดใหม่ อืม เขายังชั่ว อะไรนะหนูน้อย หวัดดีเวนส์เดย์หนูมีเซอร์ไพรส์ให้เธอ เฮ้อมาถึงด่านที่ห้าแล้ว ลูกกวาดที่พื้นพับไปไหนเนี่ยแปลกจัง โอ้ ของอร่อย ฉันชอบลูกกวาด ต้องเก็บให้หมดเลย อืม อร่อยอะ ฮ่าฮ่า ช่วยด้วย สวัสดีค่ะ คาดไม่ถึงเลยใช่ไหมะ วันนี้เราจัด challenge ทำอาหารครั้งใหม่ เปียสวยจังเลยเวนส์เดย์ งานแรกของทุกคนก็คือ เบอร์เกอร์ ฮะเรื่องนี้ฉันจัดการได้ แน่นอนหนูน้อย ฉันทำได้ แต่ฉันไม่ชอบทำจากขนมปังธรรมดาธรรมดา ติง เอาขนมปังสีดำมาสิ ขอบคุณนะ เก่งมากไปได้แล้ว โอ้โห เวนส์เดย์มีไอเดียเด็ดเด้อ นี่มันเพิ่งเริ่มต้น มีขนมปังแล้ว ตอนนี้เราต้องการเนื้อ แต่มันถูกแช่แข็ง กินแบบนี้ไม่ได้ อืม ฉันรู้วิธีแก้ ฉันต้องการเสาอากาศ เพื่อจับสายฟ้าแล้วก็ย่างเนื้อ ทุกอย่างพร้อมแล้ว แค่รอพายุ โอ้
Oh.
สุดยอด สมบูรณ์แบบ แผนสำเร็จ เนื้อสุกตามที่ฉันต้องการ เป็นอะไรกันทุกคน เออ เราถูกชน อุ๊ย โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่อยากทำเบอร์เกอร์ โอ้ย่าไม่เป็นไร แต่มันอันตรายนะ ถึงเวลาที่ย่าต้องทำอาหารเหมือนกันแล้ว เพื่อที่จะทำตามให้ทันทุกคน ย่าจะทำเบอร์เกอร์ให้หลานสาว โดยใช้อะโวคาโด เอาเม็ดออกก่อน และก็ปอกเปลือกด้วย แบบนี้แหละจ้า และจากนั้นก็มาหั่นมะเขือเทศ ใช่แล้วแบบนี้ และแตงกวา ย่าจะเพิ่มผักเข้าไปในอะโวคาโด สวยงาม ดูสิเบอร์เกอร์ของย่า เรียบร้อย มันดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมะ โอ้เธอจะรู้อะไรล่ะ คุณย่าพูดว่าใส่มะเขือเทศ โอ้ เข้าตาเต็ม
Man.
ๆเวนส์เดย์เธอมีเลือดออก เรียกรถพยาบาลเร็วไหม
Oh my God.
มันก็แค่มะเขือเทศ จะเช็ดมันออกเดี๋ยวนี้ คุณย่าเงียบๆ ดูสิฮะ แมวของย่า โอ้ มาหาย่ามาเด็กดี อืม ฉันต้องการซอสมะเขือเทศสำหรับเบอร์เกอร์ และก็ชีสด้วย ดีที่มีชีสสีดำสุดโปรดติดตัวมาด้วยนะ หั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อให้เบอร์เกอร์มีรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้น สมบูรณ์แบบ และนี่คือกล่องเบอร์เกอร์ของฉัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดปุ่ม subscribe ใต้คลิป ส่วนฉันจะซ่อนเบอร์เกอร์ไว้ในกล่องก่อน
Oh my God.
โอ้ หัวกะโหลกน่ากลัว ไหมทำเสร็จหรือยังเนี่ย โอ้โอ้ดูเหมือนว่าโดนัทจะวางอยู่ที่ไหนสักแห่ง เอามันมาทำเบอร์เกอร์ดีกว่า ผ่าโดนัทออกเป็นสองซีก แล้วก็ทามาร์ชเมลโล่เหลว แบบนี้มันจะยิ่งมีกลิ่นหอม และจากนั้นก็เพิ่มเยลลี่
Nice.
และลูกกวาด โอ้ยสวยจังอะเรียบร้อย และต่อไปอย่าลืม ของหวานอีกเพียบ ในนี้มีต้องหลายอย่าง ซีเรียลลูกกวาดและมาร์ชเมลโล่ แล้วก็ปิดโดนัทชิ้นที่สอง ดูสิ ฉันเอากล่องนี้มาจากอีนิด สุดยอดเลย ทำเสร็จแล้ว เราด้วยจ้า ไหนไหนไหน โอ้โห เบอร์เกอร์อะโวคาโดดูแปลกๆอะนี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นอะไรแบบนี้ อืม เออไม่ หนูไม่ชอบรสชาติของมันเลย คุณย่า หนูไม่ถูกใจนะ เบอร์เกอร์ชิ้นต่อไปเป็นของ Wednesday มันดูน่ากลัว อืม แต่ว่าก็น่าลอง โอ้อร่อยมากๆ สุดยอดไปเลย และเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็สวย อืม ต้องลองสักหน่อย ฮะโอ๊ยเจ็บจัง หนูกัดไม่ได้อะดังนั้นหนูจะไม่กินมัน และผู้ชนะก็คือ Wednesday เยี่ยม ฉันรู้อยู่แล้ว เอาล่ะ พร้อมไหม ครั้งนี้ทำไอศครีมให้หนูด้วยนะ ได้สิจ้าหลานรัก ก่อนอื่นย่าต้องการครีม
Oh yes.
เทใส่ชามไปเลย และก็เพิ่มนมข้น
Yum, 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 yum.
มันทั้งหวานและก็เหมาะสำหรับการทำไอศครีมมากๆ อืม ดีจังเลย สิ่งสำคัญก็คือต้องใส่ปริมาณที่เหมาะสม และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้แหละ ดีมาก นี่ อย่ารบกวนย่านะ
Oh, man.
ย่าต้องเอาชามนี้ไปแช่ในช่องฟรีซ และก็รอให้ไอศครีมแข็งตัว เรียบร้อย อืม เวนส์เดย์ เธอต้องการครีมไหม ย่ามีเหลือนะจ๊ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ ถึงเวลาทำไอศครีมสีดำที่แสนชั่วร้าย เยี่ยมมาก เพิ่มสีดำลงไปเยอะๆ
Hmm.
อะไรเหรอ อ๋อ ใช่แล้ว มันคือมือผสม ฉันจัดการได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็แช่แข็งครีม อะไรมันไม่ทำงาน
Nope.
ไม่ได้ผลนะ ต้องลองอีกครั้งหนึ่ง
Uh-oh.
ฮะ ฉันทำอะไรกับคุณย่าไป ช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงค่ะ ขอโทษนะคะ คุณย่าโอเคไหม ไม่เป็นไรจ้ะเวนส์เดย์ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย ในที่สุดจะได้แช่แข็งไอศครีมแล้ว จากนั้นเอามาใส่ถุงขนม แล้วก็บีบใส่ถ้วยของเรา วิเศษไปเลย และตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา และสปริงเกิล แมงมุมเป็นตัวแทนของลางร้าย โอ้ อย่ากลัวแมงมุม มันไม่กัดใช่ไหม มันไม่กัดค่ะคุณย่า ฉันก็จะเริ่ม challenge ต้องรีบทำไอศครีม แต่ทำไมต้องกังวลด้วย แค่เอาไอศครีมที่มีอยู่แล้วมาตกแต่งก็พอ ฉันรู้ว่าน้องชอบยูนิคอร์นมากๆ ดังนั้นฉันเลยจะทำยูนิคอร์นตัวใหญ่ และขาจากโคนวัฟเฟิล และแผงคอสีรุ้ง ต้องเพิ่มลงไปเลย แบบนี้แหละ สวยจัง มีตาด้วย สวยงามมากจ้า โอ้ แล้วไอศครีมของย่าล่ะ ย่าลืมไปเลย โอ้ ทีนี้ก็ต้องตกแต่งให้สวยงาม สำหรับเรื่องนี้ย่ามีแยมสตรอเบอรี่ ตักไอศครีมใส่ถ้วยก่อน โอ้ย มันเปิดไม่ได้ โอ้ ย่ามีวิธี เทแยมสตรอเบอรี่ลงไปช่ำๆ และก็เพิ่มใบสะระแหน่หอมๆ โอ้โห ไอศครีมเจ๋งๆเยอะมาก และทั้งหมดเป็นของหนู โอ้แม่จ๋าถ้วยนี้ดูน่าขนลุกอะ งั้นหนูจะเริ่มจากอันนี้แหละ เพื่อให้แน่ใจว่ามันปลอดภัย อืม ไอศครีมอร่อยมาก และมีเยลลี่ลูกตาด้วย เจ๋งไปเลย หนูชอบมันมากๆ ขอบคุณค่ะเวนส์เดย์ ต่อไปหนูจะลองไอศครีมสตรอเบอรี่ ด้วยความเต็มใจเลย เออ มันคืออะไรอะ โอ้ยอย่าแหย่หนูไม่ชอบใบมิ้นท์นะ ไม่ หนูจะไม่กินไอศครีมนี้แล้ว โอ้โห หนูเจอไอศครีมรูปยูนิคอร์น สุดยอดมาก หนูชอบ แถมยังทำไอศครีมโคนให้ตัวเองได้อีกด้วยอะ เอาโคนวาฟเฟิลมาตักไอศครีม นี่มันเจ๋งมาก อืม ผู้ชนะก็คือพี่ไมค์ โอ้โห เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับย่า โอ้ย ไม่ต้องลูบผมแรงขนาดนั้นก็ได้ ครั้งนี้ทำซีซ่าสลัดให้หนูหน่อยนะคะ ได้เลย อะไร ได้สิจ๊ะ เออ ตกลงหนูน้อย ต้องใช้อะไรบ้างอะผักกาดแก้วเหรอ โอ้หลานชายระวังด้วย แต่ว่าย่าต้องใช้มันนี่นะ และย่าก็ชอบมันด้วย อ๋อเจอแล้ว ฉันจะทำสลัดจากขนมหวานแล้วก็เยลลี่ให้น้องสาว ฉันคิดว่าขนมทั้งหมดน่าจะเพียงพอ เทลูกกวาดใส่ชาม ส่วนเยลลี่เราต้องตัดก่อน ใช้กรรไกรนี่แหละ จะได้กินง่ายๆ และก็เพิ่มหมากฝรั่งด้วย ฉันรู้ว่าเจนชอบกินมันมากๆ และเธอก็ชอบลูกกวาดเนิร์ส ขนมเปรี้ยวๆ แล้วก็เยลลี่หมี และลูกกวาดสกิทเทิลส์ และผสมให้เข้ากันฮะ เยี่ยมมาก ตักใส่ถ้วย เท่านี้ก็พร้อมแล้ว โอ้ สลัดของเธอมีน้ำตาลมากเกินไป สลัดต้องทำจากผักสิ เดี๋ยวย่าจะทำให้ดู หั่นผักกาดแก้วแล้วก็ทอดเนื้อไก่จนเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็หั่นให้มันเป็นก้อน แบบนี้นะจ๊ะ สมบูรณ์แบบ วัตถุดิบต่อไปของเราก็คือมะเขือเทศเล็กๆ ใส่ลงไปในถ้วยเลย ต่อไปเราจะเพิ่มชีส ขูดลงไปเล็กน้อย มันจะยิ่งอร่อยขึ้น วัตถุดิบสุดท้ายก็คือขนมปังกรอบ โอ้เจ็บจังเลย เห็นหรือยังหลานชาย วิธีการทำสลัดนะ เจ๋งเลยฮะย่า เวนสเดย์เธอว่าไงอะแบบนั้นไม่มีทางชนะหรอก ฉันมีแผนแล้ว ฉันจะทำสลัดตามสไตล์ของตัวเอง ใส่ผักกาด และจากนั้นก็มาทำเนื้อไก่ให้มันสุก ด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า กลิ่นหอมๆบ่งบอกว่ามันสุกแล้ว หมายความว่าเอามาหั่นได้ ระวังนะ ง่ายมาก โอ้ ขนมปังดำแสนอร่อย มันเหมาะสำหรับการทำขนมปังกรอบ เพิ่มไข่นกกระทาและก็เห็ดด้วย ฉันต้องการเครื่องมือพิเศษเพื่อทำให้มันดูพิเศษยิ่งขึ้น แค่เพิ่มนิดหน่อย และนี่ เห็ดรูปหัวกะโหลก และชีสที่เป็นใยแมงมุมอ้าวสุดยอด ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว โอ้ มีกะโหลกในสลัดด้วย น่ากลัว โอ้ย เอาล่ะ ถึงเวลากินแล้วหนูน้อย โอ้เย่หนูหิวมากๆเลย หนูจะเริ่มจากสลัดของ Wednesday เออหัวกะโหลกมาทำอะไรในนี้เอ้ยมันทำให้หนูกลัว หนูไม่ชอบเห็ดด้วยอะแล้วนี่คืออะไร เป็นครั้งแรกที่หนูเห็นไข่จิ๋วแบบนี้ เอ้ย มันมีเปลือกอะแปลว่ากินไม่ได้ สลัดถ้วยที่สองมีกลิ่นหอม อืม และดูน่ากินกว่าเยอะ มันอร่อยมาก หนูชอบ โอ้โห หนูคิดไปเองหรือว่าสลัดถ้วยนี้ทำมาจากเยลลี่ ว้าว อืม หนูรักเลย หนูตัดสินใจแล้ว พี่ชายชนะ เย้ yes ได้ยังไงกัน คุณย่าไม่สบายเหรอ อะไรนะ คุณย่าหนูล้อเล่น คุณย่าชนะค่ะ โอ้ อะไรนะ ย่าดีขึ้นแล้ว เย่ ย่าเจ๋งที่สุดเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ